ครับอยู่ครับอยู่
มาเพื่อน
ตื่นตัวหน่อยตื่นตัวหน่อย
แบนมาเชไม่เอานะ
แบนมาเช3ปาก1ใช่ปะ
เหวอเลยนะเว้ยเหวอเลยนะเว้ย
ผมว่าไม้เขาเกียนเอง
เขาลงกันเองเชื่อกูดิแผนนี้
ลองไหมล่ะ
ลองไหมล่ะ
ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้ว
มือเพื่อนมือเพื่อน
แบนปืน2ได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยร้านทักมาเดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดูเองอะไรนะ
สุดยอดน้องเลิฟ
แล้วปืนไม่ต้องรัวยาด้วยยิงถึงอะ บอสเอาให้
ตื่นตัวหน่อยเพื่อนตื่นตัวหน่อย
เล่นกี่วินวะเพื่อนเล่นกี่วินวะ
3 ใน 5 3 ใน 5
3 ใน 5 3วินเองชิวๆเพื่อน
ไปถึง3ก่อนนะ
ใช่ใช่
ป้าดูจอสีสด
ฮะเมียใครแหลมอะ
บอสบอสบอสพูดหน่อยบอสพูดหน่อย
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
มา
พี่หนูไปไหนแล้ว
ถ้าชนะไปเวเก่งนะถ้าแพ้ขายขำไปเลย
ขำขำขำพอ
ขำขำพอ
ขอบคุณที่พาเรามาร่วมงาน
เ
เล่นด้วยกันบ่อยๆนะเพื่อน คู่กันคู่มานะ
เอาใส่ช่องด้วยนะ
จัดของจัดของ
มา
ขวาเด้อ
เอ้ย EXC ขึ้นมานี่เลย
ใส่วุ้นเลย
ของเรียบร้อยของเรียบร้อยวิ่งขวาอะวิ่งขวานะ
วิ่งขวานะวิ่งขวานะรีบเดี๋ยวเหลือ13วิเพื่อน
ขวาเลยปะขวาเลยปะ
เลตามองเลยหันตามองเลย
มีพี่โน่ไปตู้ซ้ายอะไร
ไอ้มาร์คล็อกใช่ปะไม่
ใช่กูวิ่งตัดกูวิ่งตัด
ไอ้บูล็อกให้หน่อยบู
มาแล้วมาแล้ววิดีโอวิดีโอเงียบเงียบเงียบ
เอาหน่อยเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
ตามบูตามบู
มา
มันได้อยู่หมด
มันวิ่งซ้ายมันวิ่งซ้ายมันวิ่งซ้าย
รอตู้กูรอตู้กูรอตู้กู
รอเลยรอเลย
เขาอ้อมมากลางเห็นปะ รอ
มึงสั่งนะเทียว
รออย่างเดียวเลยปืนอ่ะปืนไปโยกไปตู้ขวาบอส
ล้มหนึ่ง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 
มันมุดมาซ้ายมา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เดี๋ยวรอรับซ้ายมันน่าจะเอามาห้อยซ้ายแล้วก็รอเล่นตรงกลาง
ซ้ายมันป่าสนับ
กูเล่นกับยูโน่
ล้มอีกล้มอีก
รอเลยรอเลยมันวิ่งกลับนะ
เฮ้ยมีคนวิ่งขวาด้วย
พี่โน่เกี่ยวซ้ายได้ปะเกี่ยวซ้ายยิงซ้ายได้ปะ ยิงซ้ายเลยยิงซ้ายแล้วเข้าซ้ายเลย
ล้ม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 
เข้าแล้ว
ขวาล้มอีก
เฮ้ยดันได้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 
ยิงเลย
ปืนอยู่หลังตู้ปืนอยู่หลังตู้
ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม
สวย
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
กดยาวเลยยูโน่กดยาวเลยกูเล่นซ้ายให้
ไม่ออกเลย
ล้มอีก
เอาตัวยิง
ตายเหี้ย
ล้มสอง
ผม
ตาย
ตายตายกาวไป
ไม้ตาย
ไม้ล้มสวย
สนับกูสนับจับกูสนับ
เฮ้ยปังปังตาย
ล้มอีก
สวย
กูช่วยไม่ล้มอีก
ตายกูตาย
มองใจ
ตายตายตาย
จะตายแล้วตายนะกูตายนะ
ตายปะ
ปืนอยู่หลังตู้คอนนะปืนหน่อย
เจ็บแล้วเจ็บ
กูได้นะ
ยัง
กูได้นะ
ชุบได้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 
ตัวหลังปืน
เอาเลยเบิ้ลเลยเบิ้ล
เอาปืนให้ตายดิปืนให้ตายดิปืนให้ตายดิ
มาดิมาเชียร์มาดิ
ไหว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 ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องชุบแล้ว
เอาเฉินดิเอาเฉินดิเอาเฉินดิ
มาเชยอีโมอีโมหน่อย
บอสไปเลยบอส
อย่าแย่งกันสองตัวอย่าแย่งสวย
สวยสวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไหวไหวไหวแล้วไหว
สวย เหี้ย
สวยสวย
มาเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโบราณเป็นหน้าไอ้เหี้ยอิง
ดูล็อกไม้ตายอ่ะโอ้
สวยสวยสวย
สวยสวย
สวย
สวยมากสวยมากกูเห็นช็อตสวยจัดเลย
เฮ้ยใครเก่งมาก
ใครแหลมอะใครแหลมใครแหลม
เบียร์ใครไว้สัตว์ เอาไปเก็บก่อน
ใครแหลมไม่ใครแหลม
คนที่13ผู้เล่นคนที่13
กำลังใจดีนี่เองว่าแล้วไม่ชนะ
เขาน่าจะคุยแผนแบบว่าไม่ลังเลละเขาน่าจะไอ้นี่ละ
ต่อเลยนะเอาดิเอาอะไร
เออเขาน่าจะบุกไว้แล้วเขาไม่ลังเลละลังเลโดนเกี่ยวไหม
ไม่บุกไว้บุกไว้
ไม่เป็นไรบุกไว้เราก็บุกไว้
มาว่ะมาว่ะมาว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะ
รับได้ทุกแผนละ
เมื่อกี้ยิงไม้ก็สวย
เมื่อกี้เราเกี่ยวสวยได้
เฮ้ยช่องแคบมะละกาไม่มีผลนะเขาไปวิ่งผ่านไปเลย เขาวิ่งซ้ายหมดเลย
เมื่อกี้มันมี
ยิงล่วงไวไปหน่อย
ไม่เมื่อกี้ปืนเขาคือยืนแหลมมากนะเว้ย position เขาอะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเขาจะวิ่งกลับไปเอาตำแหน่งเดิมแต่ปืนเราเกี่ยวซ้ายกันยังไงเขาก็ต้องโถมมาช่วยซ้าย
พี่ทำไมตัวพี่ลอยอ่ะ อันนี้คือดูไว้หรือว่าไอ้
นายกหรือเปล่า
แต่รอบนี้น่าจะดันเร็วกันรอเลย
คนภาคว่ะ
แต่ใจให้เด็ดขาดด้วยอะไรเกิดหน้าก็
อันนี้ น่า
เอาให้ขาด
ลอยโหดไปบอลลอย
เราจะไปอยู่ฝั่งไอ้ประเด็นเราจะไปอยู่ฝั่งที่เราเทนนะไหมตอนเนี้ย ฝั่งที่เราโดนบุกเร็วอ่ะ
ตัวล้วงปืนน่าจะหัวแดงนะ
เมื่อกี้
เลยกูเล่น
ไม่เมื่อกี้โดนมาซีเลือดเด้งไม่ทันแต่ไม่เดี๋ยวพยายามให้ยืนนานกว่านี้
มาเพื่อน
เราซ้ายใช่ปะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
หรือว่าอยู่
ยิงขวามาเดินนะจีโน่
เออขวาขวาขวาเพื่อนขวาขวาไม่ซ้ายนะไม่ซ้ายนะ
มั่นใจเล่นนะ
มั่นใจเหมือนเดิม
ไอ้กูต้องดักรูกลางปะกูดักเหมือนเสียงนะเว้ย
มัน
กูวิ่งเลยดีกว่าเขาไม่มาอยู่แล้วอ่ะกูเห็นละ
มันรอบนี้ผมว่ามันน่าจะเดินกลางบอสเดินกลาง
เอาได้งั้นเดี๋ยวกูเหล่มอง
เล่นเหมือนเดิมก่อนเล่นเหมือนเดิมก่อน
กูเหล่มองแล้วกัน
เพราะว่าเราต้องรีบเซตดีๆนะเทลเพราะว่าเขาน่าจะเดินไป
เดินขวาเลยเพราะไงเดินเร็วอยู่แล้วตอนนี้ เขาไม่ให้เราเกี่ยวแล้ว เตรียมรับนะเพื่อน
2 ทุ่ม
ตอนนี้เราจะอยู่ขวาแล้วก็อยู่ตู้แรกนะตู้ขวาแรกเลย
อยู่หมดใช่ไหม
อยู่หมดเลย ครับเออตอนเนี้ยเป็นไปได้บอสเกี่ยวกลางแล้วเราจะไฟตรงกลางกันโอเค
ได้แต่ถ้าไม่มีกูวิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวเผื่อแม่งมาซ้ายแล้วกูโดนเกี่ยวกูโดนแทน
ตัวมันจะโดนผมอ่ะ
กูเหล่ให้
ไฟพยายามฟังกูนะ
ช่วยกันมองนะว่ามากลางไหมช่วยกันมองนะ
ผมว่ามา
ได้สังเกตถูก
น่าจะต้องเกี่ยว
ช่วยมองถ้าเห็นพูด
เลยแล้วปล่อยไฟซ้ายมันอะปล่อยโล่งเลย ให้มันหาเราไม่เจอเราโฟกัสตรงกลางเลย อาจจะนัวหน่อย damage ต้องออกนะตรงกลางแคบ
ออก damage เราออกมากเว้ยวันนี้ เล่นดีไม่ค่อยลงกันเอง
ขอแบบเมื่อกี้ขอดีกว่านี้ขอดีแบบเมื่อกี้ ดีกว่านั้นก็ได้
เมื่อกี้เปิดไป
เพื่อนตั้งใจ
มาตั้งใจ
มา
มือ
อีกสองเกมสองเกมเว้ยสองเกมสองเกมมือ
ปีนี้ปีของเราเว้ยไอ้เหี้ย
มาเว้ย
มันก็รู้
รีบชนะรีบไปฟาร์มต่อไป
หมดงาน หมดงาน
เลิกนะ
2 อาทิตย์
มาใจเย็นเรื่องอาวุธใจเย็น มา
จัดของ
เป็นพ็อปตามที่เราเซตไว้เลย เหมือนที่ test อะ
เอ้ยรูกลางไม่มีนะรอบนี้ วิ่งซ้ายวิ่งขวา
ขวาขวาขวาเหมือนเดิม
ขวาขวาขวาเรื่อยๆเลยครับบอส
ไม่มีรูกลางแล้ววิ่งยาวเลยกัน แล้วกูท้ายสุดด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทัน
เขาชอบปีนเล่นนะปืนคนนี้
ใช่เขาจะเล่นเหลี่ยมไอ้นี่ไงเหลี่ยม first ปืนก่อนอ่ะ
มาเพื่อนวีเดียวไป
ไป
เอาวุธได้เอาวุธ เรื่องหวานมาเลย ไปเกี่ยวนะเห็นปะ แอบหลังตู้แรกเลย
เก็บ stamina
เขาจะอ้อมไปตู้ซ้ายเห็นปะ
เราเล่นกลาง
ยูโน่ชิดหน่อยยูโน่เดี๋ยวโดน
เป็นได้ไหมพี่บอสแต่
แต่รอ
รอเลย
เขาอยู่ฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
เนี่ยจะมาเห็นปะจะมา
แล้วมากลางแล้วมากลางแล้ว
ปืนพยายาม
มีซ้าย
นะบอลล้มคือเขาเปิดเลยนะใจเย็นนะ ซ้ายปืนไกลเห็นปะซ้ายปืนไกลเห็นไหม
ระยะไม่ถึงปะ
ปืนเขากว้างมือ
เขาจะเล่นนะเอ้ยยืน
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาเดินมา
ไป
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง
มา
ให้เขาจับตัวหลุด
อ้อมหลังอ้อมหลังเขาเลยอ้อมหลังเขาเลยอ้อมหลังเขาเลย
มาตามเพื่อนมาตามเพื่อน
ยิงเกี่ยวยิงเกี่ยวเลย
ยูโน่ไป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  ตามกูตามเฮ้ยมาแล้วเขาอ้อมหลังมา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายดูดีๆ
เฮ้ยเล่นกลางเล่นกลางเพื่อนเล่นกลางเล่นกลางเขาเลย
ยิงสวนเอ้ย
เล่นกลาง
สวยสวยสวย
สวย
กูโดนยิงกูโดนยิงนะกูโดนยิงกูโดนยิงใจเย็น
เฮ้ยยูโน่ระวังหลังเข้ายูโน่ซ้ายเข้ายูโน่
หลังมาเต็มเลยยูโน่หนูมาก่อนกูดักอยู่กูดักมุมนี้อยู่
กูล้มกูล้มนะกูล้ม กูล้มกูล้มอยู่
กูโดนสนับตัดกูโดนสนับต่อยยาวกูโดนสนับต่อยยาวมาก
กูดังมาเชไล่
ล้มหนึ่ง
กูล้มสองกูล้มสองกูล้มหมดแล้ว
กูโดนขี้ว่ะ
ให้ไล่
ตาย
โดนขี้โดนขี้
กูช่วยไม่หลอดกูช่วย
กูตาย
ตายตายตาย
ตายเยอะนะ
กูล้มนะกูล้มนะเย้กูตกข้างบน
สนับต่อยยาวเลยว่ะ
ล้มอีก
ตายตาย
ไอ้หลอดขึ้นเพื่อนไอ้หลอดขึ้นเพื่อน
ข้างหลังล้ม
ไอ้หลอดขึ้น
กูล้มกูล้มกูล้ม
ล้มอีก ชุบได้ป่ะชุบได้กาดอยู่กาดอยู่กาดอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ยิงกัดเยอะยิงกัดเยอะ
ได้อยู่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ใจเย็น
โอ้กูโดนปืนว่ะ
ไอ้หลอดติดตัวชุบให้ได้เลย
ไอ้เฉินล้วงกูเอ้ย กูสะดุดนะ เขาเล่น
ตาย
สวยสวยสวย
ตาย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 
ไหวไหวละ ลาลือ
ปืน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 ยิงกูนะ
ไม่เป็นไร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 ไม่เล่นลาลือได้
ไอ้ลาลือได้
สวยไหว
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดน
กูโดนยิงกูโดนยิงกดเรื่อยๆนะเพื่อน
บอสไหวไหม
ไม้สามไม้สามตัว
โดนอยู่โอ้ตาย
ไอ้งอขัดให้ร้านหน่อยเล่นได้
ต้องเอาปืนต้องเอาปืน
กูชุบไอ้ละไอ้ชุบไอ้บ๊อบ
เชื่อถึงบ้านเลย
ชุบไอ้บ๊อบใจเย็น
ร้านได้ร้านได้โชว์ละ
เขารีเรื่อยๆนะ
โดนยิงว่ะ
กูโดนทำร้อย
กูตื่นกูตื่นกูตื่น
กูโดนกดเรื่อยๆเลยโทรศัพท์กู ตับแล้ว ตับไม่เข้า
ไอ้ละ
ตายตายตาย
สวยละ
ยืนเล่นกับผมได้อยู่ ปืนตายปืนตายปืนตาย
เฮ้ยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลื้อเลยในวงไหวไหวไอ้งอกได้กูดิ
ไม่เป็นไร
ยิงกดเรื่อยๆเลย
โอเคไป
กูตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีแล้วดีแล้วสูสีแล้วสูสีแล้วสูสีแล้ว ไม่ช็อตตะกี้เนี้ยแม่งระแวงหลังเว้ยเลยไม่ค่อยกล้ายิงไอ้เหี้ยแม่งหลอกดันแล้วแม่งไม่ดันมาไอ้สัสหลังกูก็ล็อกตั้งนาน
มึงยิงตู้คอนเทนเนอร์ได้นะเว้ยมึงเห็นป่ะข้างบน
ต้องมั่นใจ
ไม่เมื่อกี้
แต่กูเห็นมันวิ่งมาไงกูเลยถอยออกมา
เมื่อกี้เราต้องตามกันมาเว้ยเราช้าไปนิดนึงอ่ะต้องตามไปเทล
ไม่งั้นเราเกี่ยวหลังได้แล้วเห็นป่ะ
บอสต้องวิ่งขึ้นมาเพราะที่เทลขึ้นมา ต้องขึ้นมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เราโดนเกี่ยวก่อนไหมไม่งั้น
เขาปืนเขาได้เล่นไงปืนเขายิงกูอย่างเดียว
เราต้องอ้อมขวาสุดเลยไอเทลบอกเมื่อกี้
แต่ว่าเราต้องโซนพื้นที่ได้ไหมถ้าปืนเราได้โซนตู้อ่ะคือเราปืนเราได้ยิงฟรีแล้ว
เฮ้ยแต่ดีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แก้ไฟตึงจัดแล้วไฟตึงจัดแล้ว
ทำดีแล้วทำดีแล้วเราเกือบชนะแล้วด้วยไอ้เหี้ยเอาไหม เล่นเหมือนเดิมเลยนะเว้ยขอแค่เรามูฟไปขึ้น
เหี้ยละหรือพังเลย
เชื่อใจกันไหมเชื่อใจกันไหม เมื่อกี้โดนยิงยับ
ก็สนับมาจับกูอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้กูล้ม
โดนหมดอ่ะพี่ละบอกว่าโดน
ไม่มันเป็นเพราะว่าต้นไฟเราล้มเยอะไงเห็นปะ ตัวเขาเหลือเขาได้จับมึงอยู่แล้วเว้ยถ้าเป็นภาพแบบเกมแรกเขาไม่ได้จับมึงหรอกเขาเล่นง่าย
เขาเลือกทางที่ได้เปรียบแล้ว
เราเลือกเล่นบ้างไหม
ก็เนี่ยเราเลือกเล่นแล้วแต่ว่าเราช้ากว่าเขาไง
เรารู้สึกเวลาปืนตีนยิงบนตู้เขารู้สึกเหมือนเราเปิดตัวเลยวะไม่รู้นะ
มันถ้าถามว่าเปิดตัวไหมมันก็เปิดตัวบอสแต่มันก็ต้องมั่นใจว่าเห็นปืนมันจะ first ได้ก่อนอ่ะ ส่วนใหญ่ที่เป็นเล่นบนตู้ก่อนนะ
เราจะเห็นเราก่อนเนี่ย
บางปืนเขาจะไม่ได้โฟกัสบนตู้บอสแบบ ไม่คิดว่าจะปีนมา
กูตกตู้คอนไอ้เหี้ยพลาด
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันขึ้นบนตู้เลยไอ้หรอ
เออกูเปิดปืนเขาหน้าไงสองตัวแต่กูวิ่งตกตู้คอน
สวยดิ
สวยผมจัดเลย
แบนนะเพื่อน
ไม่เขาแบนเขาแบน
เออกูหมายถึงว่าอย่าไปกดเลือกอาวุธนะ
เฮ้ยบ้องสู้ปะเนี่ย
ดูเพื่อน
เออ
เออ
โทษเลยบูมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเรามีจุ่มบอล
ว่าเพื่อน
บ้อง
ว่า
มาเพื่อนมือตานี้เอาหน่อยเว้ย
เหนื่อยพี่ขอ
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยไม่ยากเลย
เมื่อกี้คิดว่าลอยไป
ทำหน้าที่ของตัวเองไว้ปืนเอาปืน damage แล้วก็เอา damage อย่าเล่นไฟกลางให้เต็มที่ไปสู้
ไหว
มา
ไหวไหว
ไปแล้วแอมมาส่ง
ไหวเฮียเล่นตามที่บอกให้ได้อะ
โตค่ะ ค่ะ ค่ะ
มา
เลือก
เลือกวุฒิ
เอา
ยาใส่ช่อง
เอาแซลมอนแป๊บ
เรื่องขวาเหมือนเดิมเพื่อน
ดูหน่อยรู้ว่ากลางมีไหมนะ
มี
น่าจะมีครับบอส
มีฝั่งนี้เรามี
10 วินะ
เริ่มนี้เป็นไม่ได้เขาอาจจะชนขวาเจอเรา
เราได้เปรียบในขวาตรงเนี้ย
แต่ก็ต้องโซนพื้นที่ให้หน่อย
เราได้เปรียบ
อาวีมาเพื่อนมาพบกันนะ
3 2
เอาวุธด้วย
1มาคว้าอาวุธเดินไป
ขอไม่ชนขอไม่ชน
กลางเมาส์ไม่มาใช่ปะวิ่งเข้านะ
อยู่ตู้นั้นไปอยู่ตู้นั้นไป มาดูตู้ขวา
เฮ้ย
มาแล้วนะ
เขาเปิด
มาตู้ขวา
เฮ้ยปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
มาตู้ขวามาตู้ขวามาตู้ขวา โยตู้ขวา
ไปเลยไปเลยกูเล่นกับยูโน่ไปเลย
เฮ้ยขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางตู้ตรงกลางตู้ตรงกลางตู้ตรงกลางขวาเห็นป่ะยิง
เฮ้ยเราบีบได้นะเราบีบ
ได้โซนแล้วเนี่ยพื้นที่แล้วยิงฟรีอ่ะบอสเห็นป่ะการเลยการเลย การเสร็จแล้วออกเลยนะการได้เยอะการ
ล้ม
เฮ้ยออกเลยออกเลยออกเลย
ไปดิไปดิไปดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
เปิด
สวย
เฮ้ยสวย
สวยสวยบ้องบ้องบ้อง
เอาตัวยืนเอาตัวยืนเอาตัวยืนกระจายได้เลย
ล้มอีก
โอ้กูโดนโอ้โหไม้ซอฟลงไม้ซอฟ
กูล้มนะกูล้มกูล้ม
ตายตาย
ตาย
ตาย
สวย
ปากหลามล้มกูปากหลามล้มกูบนคอนเทนเนอร์กูได้อยู่
ล้มอีก
ได้เล่นจริง
เขาจะชุบเขาจะ
ตาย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 
ตายตายตาย
ล้มล้ม
ล้มอีกแล้ว
ตายตาย
เพื่อนใจเย็นใจเย็น
ล้มอีก
มันคือแล้วมันคือแล้ว
สวย
กูล้มกูล้ม
ตายตาย
สวย
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อย
เอ้ยปากหลามปล่อยเบิร์ดปล่อยปากหลามเบิร์ดปล่อยปากหลามเบิร์ด
แล้วออกได้ไหม
ได้ได้เพื่อนได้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 เล่นเลยเล่นเลย
สวย
ให้ทีให้ทีให้น้อง
เอาอีก
เทลพี่
กูรอได้ป่ะกูรอพี่ไม่ยิงนะกูรอพี่ไม่ยิงนะ
เทลพี่
พี่โนยิงพี่โนยิงยิงยิง
ตัวท้ายแล้ว
คือแล้ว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 
สวย ตัวท้ายตัวท้าย
เดี๋ยวเบิร์ดเอาเบิร์ดเอา
เบิร์ดเอาเลย
ไม่
กู
กลัวพี่หลอดกลัวพี่หลอดกลัวพี่หลอดเอาเลย
เล่นเลยเล่นเลย
เอาใครชุบกันอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรเล่นเลย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยไม่ต้องกลัวตายสวย
ไหวเพื่อนต้อง
เปิดกูได้กูบอกแล้ว
เก่งมากเก่งมากน้อง
ใครเปิดตัวแรกพูดหน่อยดิ
อีกวินเดียวอีกวินเดียว
สวยครับบอส เออเนี่ยเราเล่นโซนพื้นที่เรื่อยๆไว้เราจะได้เปรียบไว้ใช้ ใช้พื้นที่ให้ดีกว่า
วินเดียวเพื่อนวินเดียว
วินเดียววินเดียวปิดไปปิดไป
ตามกูมาเร็วๆนะเพื่อน ต้องเล่นเร็วหน่อย ตอนนี้กูอยากลองชนซ้ายด้วย
เอาดิก็เอาดิเอาเลย
เล่นเร็วเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวรอดู position แบบเมื่อกี้ก็ดีนะเว้ยคือชัวร์เลยนะเว้ย
ถ้าฝั่งนี้เรารอ
เราได้พื้นที่ไง
พอไปฝั่งนู้นอะมัน
ไม่ถ้าชนซ้ายเราก็ต้องวิ่งเข้าตู้วิ่งเข้าตู้
ใช่เราต้องเร็วกว่าเออเราต้องเร็วกว่า
เอาไงเอาไง
ปืนเราจะอยู่เนี้ยปืนเราจะอยู่เออเดี๋ยวบอกให้
รอดูมุมก่อนดิรอดูมุมก่อน
เราดูมุมอ่ะ
เฮียสูตรข่าวของจริงอยู่นี่เว้ยตัดเอ้ย
เฮ้ยชาโดชาโด
LUCKY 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 LUCKY
ปิดสกอร์หน่อยเว้ยเฮียปิดสกอร์หน่อยเว้ยเฮีย
ปิดสกอร์เพื่อนปิดสกอร์เพื่อน
ปีนี้ปีของเราไอ้เหี้ยมาทำให้มันเป็นปีของเรา
บ้องบ้องบ้อง
กดแล้วกดแล้วกดแล้วหรอ
ชาโดจัดเมื่อกี้บอส
อิสมีปาป่า
บอสล่างชาโด อร่อยเว้ยอร่อยเว้ยเกมเดียวเว้ย
กูยัด damage ไม้
เออเพื่อนเอาให้อยู่แล้ว
แบนนะแบนแบนนะแบน
เฮ้ยเมื่อกี้อากับผมนะ
เออ
ไอ้บ้องถ้าเป็นแบบเมื่อกี้มึงพยายามฟังเสียงนะเพื่อนออกเลยนะ
แต่พยายามเล่นตัวยืนก่อนนะเพื่อน
ไปเมื่อกี้ผมเล่นวงนอกสวยอยู่นะ
เออสวยแล้วขิงไปกัน
สวยทุกคนอ่ะ
สวยเลยสวยเลยเก่งทุกคนเลยเพื่อน
เร็วรีบรีบจบ
ไอ้บ้องไม่เมามันเก่ง
รีบจบไปฟาร์มต่อเอ๊ะ
บ้องมึงโหดจังวะ
แล้ว
อย่า
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไม่พูดหรอกพูดทีเดียวอย่า
เออบ้องสู้ไม่ได้บ้อง
สู้มึงจะถามเฮียนักหนา
เริ่มมีอาการเริ่มมีอาการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะทะเลาะกัน
เริ่มมีอาการแล้วนะเนี่ย
แล้ว
ไอ้บ้องมีอาการชิบหายเลย
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ลิ้นเริ่มค้าง
ยาว
เรื่องอาวุธนะ
มาเพื่อนมา
เดี๋ยวแมปดิ
ปิดสกอร์หน่อยเว้ยวินท้ายได้ไอ้เฮีย
เราเนื้อฝั่งไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ
เซ็ตของเซ็ตของ ระยะใส่ช่องพี่ชุบ
ถ้ามึงอยากเล่นเร็วทะลุเข้า
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เอ้ยเอาตู้ร่องกลางเห็นป่ะ
เออตู้กลาง
ซ้ายใช่ป่ะ
กลางนะซ้ายร่องกลางเลย
แล้วปืนเล่นไหน ปืนยืนตรงไหน
ซ้ายร่องกลาง ปืนเล่นตู้ขวาเนี่ย
เฮ้ย
ขวา
เราจะชิดขวาเราชิดซ้ายเราจะชิดขวาชิดซ้าย
ตู้ขวาของร่อง
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
ลูกกลาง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 
ลูกกลาง
ไปมั่นใจเฮียหน่อย
ไปเว้ย
เขามาซ้ายเขามาเฮ้ยเขามาขวามาขวา
เราเล่นได้นะ
สวยดิสวยดิ
เล่นได้นะ
สวยดิครับ
ยิงกลางยิงกลางยิงกลางได้ปะ
ยิงดิยิงดิ
ยิงกลางยิงกลางยิงกลาง
เฮ้ยใจเย็นบ้องบ้องบ้อง
กูล้มนะ
ยิงนะ
เอ้ยเตรียมรับกลางดันมาแล้วดันมาแล้ว
ดันแล้วดันแล้วรับเลย
รับดิรับดิรับดิ
ไม้ล้ม
จะถอยเยอะ
สวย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 บอส
กระโดนยิงกระโดนยิง
ได้อยู่ได้อยู่
ปืนล้ม
เฮ้ยมาเช็คแล้วครับ
เล่นตรงกลางหน่อยมาเล่นตรงกลางหน่อยตรงกลาง
สวยสวย
สวย
เอาให้ตายบ๊อบเอาให้ตาย
บอสบอสยิงทิ้ง
กดปืนไว้สวย
ช่วยช่วยอยู่ช่วย
กูล้มนะ
กูตัดมาให้ตัดมาให้
ผมอีก
ไม้ตาย
สวย
มา
ล้มอีกเหี้ย
กูล้มกูล้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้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 แย่งกัน
ไอ้กูปิด
ไปล้มสองไปล้มสอง
มา
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยสวยปืนตัวเดียวปืนตัวเดียว
ตามดิ
กู
เอาให้หมดดิเอาให้หมดดิเอาให้หมดดิ
บ้านเขาบ้านเขาอีกตัวหนึ่งบ้านเขาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโบรอดเหรอ
ไม่เป็นไรพี่บูทได้นะบูทได้นะ
ทำมุม
เบิร์เลยเบิร์เลย
สวยลอย
โอ้ยสวยไม่เป็นไรสองตัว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 
ยิงปืนเราบ้องสามบ้อง
บองสามเจนบองสามเจนสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวปิดสกอร์ตรงกลางตรงกลางตรงกลางหลงตรงกลางตรงกลางตรงกลางตัวเดียว
สวยเหี้ย
สวย
กูทำโบด้วยโดนกู
สวย
เพื่อน
ของเจ๊ของเจ๊เก่งมากเลยเพื่อน
เก่งมากเพื่อนไอ้เหี้ยสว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 ยไม่ได้ฟุกเว้ยไม่ได้ฟุกเว้ยฝีมือไอ้จบยังเนี่ย
มีอีกไหม
นี่กูฝันอยู่เปล่าวะไอ้เหี้ยตบหน้าตัวเองแป๊บเฮ้ยฝันปะวะไอ้เหี้ยเฮ้ยฝันปะวะไอ้สัตว์
เก่งเว้ยเก่งมากเพื่อนเก่งมาก
เหี้ยแกโลเพทำได้เว้ย
บอสเปิดกล้องบอส
เปิดทำเหี้ยเลย
บอสเปิดกล้องบอส
เปิดทำเหี้ย เกิดขึ้นได้ไงอ่ะเฮ้ยฝันเฮ้ยปลุกกูก่อน
ไม่ฝันไม่ฝัน
ไอ้เหี้ยปลุกกูดิ
เก่งครับว่า
เหี้ย
ผมบอกแล้วว่าปีนี้มันปี
ปีนี้มัน
สัตว์
ปีนี้มันปีของเรา
เดี๋ยวอีสปอร์ตชนะต่อเนี่ยต่อไปเนี่ย
เหี้ยกูเปิดไม้ด้วยช็อตเม็ดแรกอ่ะไม้ร่วงอ่ะสัตว์เอ้ยเก่งเกิน
ไอ้เหี้ยวันนี้ได้โชว์ทุกคนเลยนะเว้ย
ไม่ค่อยได้โชว์เลยโดนยิงยับเลย
เลี้ยวจัดเราเลี้ยวจัดเราเลี้ยวจัด
เทลฟอร์มบอสแต่ฟรีจัด
แต่บ้องโหดจัดเลยตาท้ายอ่ะ
ไอ้บองคนลั่นอ่ะ
ไอ้บูเลตเอาไปสี่วินนี้
ไอ้เหี้ยโดนยิงทุกไฟเลย
นี่บอบซ้ำไม่ตายข่วย
ไม่มัน
โคตรฉา
ไม่ได้มุมซ้าย
อะไร
ไอ้บุญลอย
เกือบแล้วไอ้กินได้แม่งมาสองกูหวั่นจัดเลยดีแล้วกูยิงล่วงหมด
กันอยู่ผมกันอยู่ผมเห็นแล้ว
อันนี้คือเรากดออกได้เลยไหม
จบแล้วป่ะ
ออกแล้ว
มันก็รอขอบคุณก่อน
ไม่เขาออกกันหมดแล้วเปล่า
พี่บ๊อบพี่ลั่นเกิน
มันเข้าไม่ได้แล้ว
พี่เอาอยู่อ่ะกองหลังอ่ะ
โอ้
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะน้องชาย
ไอ้เหี้ยไม่รู้เลยเนี่ยหนึบเกิน
ไอ้บุญลอยเสียงกันเหนือตายอยู่คนเดียว
คืออะไรเอ้ยคืออะไร
เฮ้ยรอเชียร์ LK ต่อบอสรอเชียร์ LK ต่อบอส
แข่งกี่โมงวะ
2-1เอาบ็อบบี้ไม่ลง
2 ทุ่มเนี่ย2 ทุ่ม
ก่อน stream ที่ไหนวะ
stream ในวอซิตี้ครับวอซิตี้เอาลิงก์ไหม
เฮ้ยเจนแก่โหลพีชนะแล้วเจนเด็กเด็กเด็กน้อยแพ้ไม่เอานะเกล
เขาเจออะไร
เดี๋ยวเอาเสมอให้ครับบอส
เฮ้ยอะไรอ่ะเอานะดิ
หยอกหยอก2-0นะ2-0
เจอทีมอะไรเจอทีมอะไร
ไม่2-0เอาตัวแบบขึ้นโก
ไม่เจอทีมอะไร
ทีมอะไรวะลืม
โอ้โห
ผมประมาทคู่แข่งจัด
เปิดชั้นแล้วกูไม่โดนลำแล้วคนดูไม่น่าลำกูละ
LK เจอ เจนเนี่ยอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
คนดูเฮหน่อยครับคนดูเฮหน่อยครับฝันข้อความเฮหน่อยครับเร็วเฮหน่อยเร็วคนดูเฮหน่อยเร็วปวดโซ่ไว้ปวดโซ่ ฝันข้อความหน่อยเร็ว
อันนี้เหมือนพี่หยองเลยใครวัดพี่มา
เฮียชนะเฉยงงจัด
อะไรนี่กู ตาแรกที่ไปอย่างไว
ดูทำดีแล้วถือว่าเป็นตัวลอยเพื่อน
อจอคืออะไรอ่ะอยากรู้
โอเจ๋งอะ
อมจู่ไงเฮีย
อันนี้ออกเลยป่ะเทล
อ๋อดีแล้วแหละ
ออกกันหมดแล้วไปดูแข่งดีกว่า
เฮ้ยเขาจะแข่งเซิร์ฟนี้ออกเลย
โอ้โอเลยไม่ได้ยินเสียงอด
ของชุดหลักเราแข่งกี่โมงวะ
แข่งคู่แรกเลยบอสเนี่ยเดี๋ยวแข่งเลยนะ
เอาดีๆเขา stream ที่ไหนในทวิตหรือในเฟซวะ
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้อ่ะ
ส่งไหม
เอาไปเปิดเนาะ
ในเฟซเหรอ
ไม่ใช่ครับในทวิตในทวิต
สวยมา
ส่งกันแล้วบอส
วิเราทำได้ไงวะไอ้เหี้ยไม่เสียแรงที่ซ้อมมา3 ปีสัตว์เอ้ย
3 ปี3 วันด้วย
เออ3 วัน